คุณกำลังฟัง Food Fit For Fun Podcast
พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณกินดีสุขภาพดีและมีความสุขไปพร้อมๆกัน
อยู่กับเจลาโตฟิต
และเจรันครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับขาตั้งไมค์ที่หายไป
มันก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับ
<laughs> เพราะว่ามันคือวันเดียวกันนะ
ผมก็
<laughs> หัวข้อวันนี้นะคะ
อะไรวะ
เราจะพูดถึงเรื่อง nutrition สำหรับนักวิ่งกัน
อ่า
บางคนแบบ เฮ้ย มาวิ่งแล้วก็ อุ๊ย ฉันอยากผอม
อ่ะ
ฉันก็งด carb ฉันก็อดนู่นอดนี่ ฉันก็เลือกกินเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแรงแรงหมด
ไม่มีแรง แรงหมดนะคะ บางคนแบบเฮ้ย
อ่ะ
ทำไมวิ่งแล้วแบบ โอ๊ย ไม่ชอบเลย ไม่สนุกเลย ไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นี่ เดี๋ยวเราจะมาบอกถึงเรื่อง
อ๋อ
nutrition กัน
อ๋อ เดี๋ยวตัวแม่จะมาบอก nutrition เป็นยังไง
<laughs> เราเริ่มกัน
อ่ะ
เราจะแบ่งกันเป็นที่อาหารหลัก 5 หมู่ก่อนเลยอย่างแรกที่จะต้องกินก็คือคาร์โบไฮเดรต
อ่า อ่าแป้งทั้งหลายนั่นเอง
โอเค แป้งทั้งหลายเนี่ย ถ้าสาวๆกินเยอะเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นไกลโคเจน
อ่า
แล้วก็เข้าไป ถ้าเราใช้ไม่หมด มันก็จะไปเป็นสะสมเป็นพุงหมาน้อย
สะสม อ่า
เป็นต้นขาต้นแขนต่างๆนะคะ
น้องไขมันนั่นแหละอ่ะ
มันก็คือไขมันนั่นแหละ
<laughs> เออ
ซึ่งจริงๆแล้วอะถ้าเกิดสาวๆคนไหนอะที่เข้ามาวงการวิ่ง
อืม
แล้วอยากจะวิ่งอึดวิ่งทนวิ่งนานวิ่งได้ดีเนี่ย
อืม
สาวๆต้องทำใจกินคาร์บนะคะ
อ่า carb มันก็คือพลังงานหลักของนักวิ่งนั่นแหละอ่ะพูดกัน่ตรงๆมันคือพลังงานหลักถ้าเรากินน้อยเกินไปอาจจะรู้สึกแบบมันไม่พอเนาะ
<laughs> ใช
เอออย่างเช่นถึงแบบเจลอย่างเงี้ยมันก็คือ carb แล้วส่วนนั้นก็คือ carb เหมือนกัน
ใช่คือแบบอ่ะขนมปัง
อ่า
ข้าวอะไรเงี้ย โอเคถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นกังวลในเรื่องของการกินคาร์โบไฮเดรตเยอะเกินไปอ่ะ
ใช่ อืม
เจแนะนำอย่างนี้ก็คือให้กินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็คือคาร์โบไฮเดรตที่ค่อยๆย่อย
อ๋อ
มีแบบมีหลายๆระดับการย่อย
อ่ามีหลาย layer อ่ะ
มีหลาย layer อย่างเช่นข้าวกล้อง
อ่า
ข้าวไรซ์เบอร์รี่อย่างเงี้ย
อ่า อ่ะก็คือไม่ผ่านกระบวนการจนแบบแม่งไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ เออประมาณนั้น
แล้วไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันก็จะเป็นการค่อยๆดูดซึมเข้าร่างกาย
อ๋ออ่าอ่า
แล้วร่างกายจะค่อยๆเอาไปใช้ทีละนิด
อ่า
มันจะไม่เหมือนการแบบกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว อย่างเช่นแบบพวกน้ำตาลจากผลไม้หรือว่าน้ำหวาน
อ่า อ่าอย่างนั้นคือเหมือนแบบอัดเต็มที่แล้วร่างกายดึงปลูดไปใช้เลย
พวกอะไรอย่างเงี้ย ดึงปรู๊ดไปใช้เลย ไอ้พวกนั้นน่ะเอาไว้ใช้ตอนที่เราแข่งขันซะมากกว่า
อ่า อ่าเพราะแบบเจลบางยี่ห้อมันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมที่แบบบางยี่ห้อเป็นน้ำผลไม้ด้วยซ้ำอ่า
ใช่ ทีนี้เนี่ย คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่เรากินเข้าไปอ่ะ มันก็จะค่อยๆปล่อยพลังงานออกมาใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าเรากินแบบเนี้ย เราก็จะไม่อ้วนลงขาลงแขนลงพุง
อืมเหมือนแบบมันค่อยๆปล่อยแล้วเราก็ใช้มันไปเรื่อยๆ
สำหรับคนที่กังวล ใช่ สำหรับคนที่ค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยใช้
อ่า
แต่อย่างถ้าแบบ ถ้าคุณไปกินแป้งที่มันเป็นแป้งแบบ อาจจะเป็นแป้งขนมปังอ่ะ
อ่ะโดนัทอ่ะคิปปี้ครีมคิปปี้ครีมเนี่ยคนแถวนี้ชอบกิน
ขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นานๆที
เออ
แม้นานๆที
อ่ะ
เอออะไรอะไรอย่างนั้นน่ะมันก็จะทำให้เราอ่ะอ้วนลงขาเราสังเกตว่าสาวๆบางคนที่แบบวิ่งแล้วทำไมขาใหญ่ขึ้นอาจจะไม่ใช่กล้ามเนื้อนะคะมันก็รวมๆกันนั่นแหละคาร์โบไฮเดรตด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า นอกจากได้ carb แล้วยังได้น้ำตาลไปเต็ม
แล้วก็นะแปลงเป็นไขมันสะสมตามร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าคาร์โบไฮเดรตอย่าไปอดนะคะกินได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยสำหรับสาวๆอืม
ๆอ่า อ่า ใช่กินอย่างพอดีกินรู้ว่าอ่ะสมมติตอนนั้นต้องไปวิ่ง long run อย่างเงี้ยกินกินไปเถอะ
อืม ใช่
เออดีกว่าไม่มีแรง
ใช่
ใช่แต่ถ้าวันนั้นแบบวันพักอ่ะนอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะก็ไม่ต้อง <laughs> กินน้อยๆหน่อย
ก็ ลดลงมาอะไรอย่างเงี้ยเราพอพูดถึงอาหารละกันอาหารหนึ่งในหนึ่งวัน
ใช่ใช่ใช่ อืม อืม
บางคนกินไหมกิน3มื้อหรือกิน2มื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่คนไงเอออย่างพวกเรากินกันสองมื้ออะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่เรากินกันแค่2 มื้อก็คือกินแค่นี้แล้วจบก็คือกินให้แบบให้ครบ5หมู่ไปเลย
ใช่ใช่ ใช่
แล้วเราจะได้ไม่ต้องมารู้สึกว่าหิวจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยระหว่างวันเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
ก็คือแบบถ้าเป็นนักกีฬาส่วนใหญ่ก็คือแบบกินให้เป็นมื้อหนึ่งให้มันครบไปเลยนะคะคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันไฟเบอร์อะไรอย่างงี้ต่อมาก็คือโปรตีน
อ่า อ่าโปรตีนนี่สำคัญนะ
โปรตีนก็จะมีโปรตีนธรรมชาติกับโปรตีน
อ่า สังเคราะห์
สังเคราะห์ใช่ไหมคะโปรตีนธรรมชาติก็มาจาก
อืม เนื้อสัตว์
ถั่ว
อ่าง่ายๆเลย
อะไรอย่างงี้พวกอัลมอนด์
ใช่
แต่ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกถั่วแบบ
อืม
พิทาชิโออัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์อย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อ่า
มันจะมีไขมันดีด้วย
อ่าใช่ใช่แต่ว่ากินเยอะไปก็ไม่ดีเหมือนกัน
กินเยอะไปคอเลสเตอรอลพุ่งหนึ่ง
อืม <laughs> ใช่
ดิฉันเป็นมาแล้วนะคะ
อ่า
สองก็คือ มันเกินพอมันเกินมันก็ทำให้ตัวบึบบับเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า ใช่
มันก็จะทำให้ตัวหนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะก็ต้องแบบระวังในเรื่องของโปรตีนที่เป็นพวกถั่วพวกเมล็ด
อ่า อืม อืม
ธัญพืชทั้งหลายด้วย
ใช่ใช่
ก็แต่ถ้าทีที่สุดก็คือเนื้อสัตว์นั่นแหละไก่อ่ะมันจะมีโปรตีนมากกว่าหมู
อ่าไก่โปรตีนสูง
โปรตีนเสริมมาถึงโปรตีนเสริมมันก็จะมีทั้งอกไก่ปั่น
อืม อ่า
whey isolate แล้วก็เป็นแบบเวย์โปรตีนเวย์
ใช่ อืม อืม
อกไก่ปั่นมันก็จะเป็นแบบอาหารธรรมชาตินั่นแหละแต่เขาเอามาแบบปั่นให้เรากินง่ายขึ้น
อ่า ใช่มันก็ทำจากอกไก่นั่นแหละ
ไอตัวเนี้ยจริงๆได้โปรตีนสูงมากๆเลยนะคะแต่อาจจะทานยากนิดนึง
อืม อ่าแต่หลายๆยี่ห้อในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยทำมาอร่อย
เฮ้ยเขาทำมาเก่งนะเดี๋ยวนี้แบบ
ใช่
มีรสแบบรสชาติต่างๆช็อกโกแลตลิ้นจี่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใช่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  คือเมื่อก่อนเราอีมากเลยอีอกไก่ปั่นเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับว่าเออกินง่ายกินง่ายกว่าเวแบบเวชงหลายยี่ห้ออีก
ใช่ เพราะว่าเวชง
<laughs> เออ
isolate ถ้าเป็นเวที่เป็นเวจากพืช
ใช่ใช่ อืม
isolate โปรตีนพืชอย่างเงี้ยมันจะมีความเฟื่อนอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของมันเองนะคะแล้วก็
ใช่ ใช่ใช่
บางอันอ่ะมันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ blend จนนัวเพราะเขาไม่ได้ใส่สารตัวหนึ่งที่ทำให้มันเขาเรียกว่าทำให้นัวทำละลายให้มันนัวนั่นเองซึ่งจริงๆการใส่สารตัวเนี้ยมันก็บางคนก็จะกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของร่างกายในระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเออบางยี่ห้อเขาเลยไม่ได้ใส่สารตัวนี้มาเพื่อที่จะทำให้มันนัวให้มันแบบ
อ่า มันนัว อ่า ใช่ อ่า อืม อ่า
ไม่เฟื่อน
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ หรือถ้าใครไม่ซีเรียสอยากจะไปกินแบบนัวๆในตลาดก็มีนะคะลองดูเราสามารถแบบซื้อแบบเป็นซองอะมาลองชงดูก่อนก็ได้ถ้าชอบแล้วค่อยซื้อเป็นกระปุกใหญ่ๆเพราะมัน
อ่า ใช่ อืม ใช่ อ่าเทสแบบซองเล็กๆก่อน
อืม
เพราะบางยี่ห้อก็เกือบอร่อยบางยี่ห้อก็ไม่อร่อยเลย
เออแล้วก็จะมีโปรตีนแบบไฮบริดใช่ไหมที่คุณชอบ
<laughs> เออ อ่าอันนี้คือเด็ดสุด
มันก็คือมันจะเขาเรียกว่าเป็นระหว่างนมกับพืชผสมกัน
อ่า กึ่งกึ่งใช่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 
เอออันเนี้ยก็จะเป็นแบบทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้กับ่
ใช ก็จะกินง่ายขึ้นง่ายขึ้นกว่าโปรตีนพืชปกติแล้วกันแต่ถ้ากินง่ายสุดต้องอันไหน
คนที่กิน อืม ถ้ากินง่ายสุดก็ต้องเป็นนมขวดตามร้านสะด่วกซื้อแล้วล่ะ
ใช อันนั้นง่ายสุด
เออ
ง่ายสุดสะดวกสุด
เออ
โปรตีนก็อยู่ในระดับที่ครบเหมือนกัน
ก็ถือว่าคุ้มค่าในราคาที่จ่ายไป่ 50-60 บาทเนาะอืม
ใช ใช่ แต่ว่าก็ต้อง สำหรับคนที่กังวลเรื่องแคลอรี่ต่างๆ ก็อาจจะแบบซีเรียสนิดนึงว่าแบบมันก็จะมีแคลสูงกว่าแบบอื่น
อา ใช่ค่ะแล้วก็ตัวพวกเนี้ยมันก็จะมีทั้งโปรตีนไขมันน้ำตาลเนาะ
อืม อ่า
ใช่ไหมคะก็
ใช่
คนที่อาจจะไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเพิ่มน้ำหนัก
ใช่ใช่
กังวลแล้วกำลังคุมอาหารอยู่อะไรเงี้ยก็
อ่า
อาจจะเลี่ยงแล้วก็ไปเลือกโปรตีนใสก็ได้
ใช่ อ่า
แต่โปรตีนใสเนี่ยด้วยราคากับปริมาณกรัมต่อกรัม
อ่าก็จะไม่คุ้มค่าเท่าไหร่
มันก็จะมีความแบบแพงแอบแพงกว่านิดนึงอะไรอย่างงี้ก็แล้วแต่ทางเลือกเลยคือก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มีโปรตีนหลากหลายให้เราเลือกก็
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ ใช่
จริงๆนักวิ่งสามารถทานได้หมดนะทุกประเภทเลยโปรตีนเสริม
ใช่ใช่ใช่ทานได้หมดยกนอกจากพวกนมพวกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีแบบเหมือนของกินเล่นอ่ะตอนเนี้ยโปรตีนอ่ะ
อืม โปรตีนบาร์เหรอ
ไม่ใช่แบบเราจะเห็นกาแฟนมโปรตีน
อ๋อ
เราจะเห็นโยเกิร์ตดื่มพร้อมดื่มที่มีโปรตีน
เออ
เอออย่างนั้นก็ได้นะเอาที่สะดวก
เดี๋ยวนี้แบบพยายามจะยัดเข้าไปในทุกๆเมนูแล้วเออก็เป็นอีกทางเลือกนะคะแล้วก็
ใช่ <laughs> ใช่ ใช่
บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยกินโปรตีนเสริมอ่ะ
อืม
มันจะไตพังเปล่า
อ๋อ
เออมันจะ
จะพังขนาดนั้นเหรอ
เออจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่ได้กินต่างน้ำขนาดนั้นน่ะหรือว่ากินแทนอาหารขนาดนั้นทุกวันทุกมื้อสามมื้อต่อวันอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า อืม ใช่ใช่ใช่
มันไม่ได้เป็นอันตรายต่อไตหรือระบบของเราขนาดนั้น
ใช่ ใช่คือเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าพวกเนี้ยมันคืออาหารเสริม
อ่า
ซึ่งโดยชื่อมันก็พูดอยู่แล้วว่ามันคืออาหารเสริม
เออ
มันไม่ใช่อาหารหลัก
ถูก
คือกินได้แต่คือแค่เสริม
ใช่
เออคือโปรตีนหลักๆแล้วยังไงเราควรที่จะกินจากพวกเนื้อสัตว์นั่นแหละเป็นหลักมันคือดีที่สุดแล้วล่ะแล้วพวกเนี้ยสมมุติว่าเอ้ยวันนี้เราอาจจะกินเนื้อสัตว์น้อยเราก็ค่อยเสริมพวกเนี้ยเข้าไป
อืม อืม สุดท้ายแล้วว่าโปรตีนที่ดีสุดก็คือโปรตีนของจากธรรมชาตินั่นแห่ละแต่เข้าใจได้ว่าทุกวันนี้ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมันไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งคัดอาหารขนาดนั้นโปรตีนเสริมก็เลยเป็นส่วนที่เข้ามาเสริมเท่านั้นนะคะแนะนำว่าไม่อยากให้กินแบบแทนทุกมื้อ
ใช อืม ใช่ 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 อืม
ทุกวันขนาดนั้นต่อมาที่เครื่องดื่มพวกน้ำตาลเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูงอย่างเช่นน้ำอัดลมน้ำผลไม้อย่างเงี้ย
ใช่ น้ำตาล อ่า อ่า
คือจริงๆนักวิ่งบางคนอ่ะอาจจะแบบกลัว
กลัวน้ำตาลตก
กลัวน้ำตาลตกหรือว่าคิดว่าเฮ้ยมัน
อ่า มันจะไม่มีแรงอะไรอย่างงี้อ่า
อันตรายต่อร่างกายหรือเปล่าถ้ากินพวกนี้
อ่า
เออบางคนก็ไม่กล้ากินแล้วก็น้ำตาลตกแล้วก็จะเป็นลมหน้ามืดวิงเวียนศีรษะวิ่งไม่ไหว
อ่า วิ่งไม่ไหวนู่นนี่นั่นอ่า
จริงๆอ่ะน้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมแบบทางเลือกก็คือศูนย์แคล
อ่าหรือไม่มีน้ำตาล
หรือน้ำอัดลมจริงๆ ก็จริงๆอ่ะ
อืม
ดื่มได้หมดเลยนะ
ใช่ใช่
เออคือเจก็ส่วนตัวเจก็ดื่มนะคุณก็ดื่มใช่ป่ะล่ะอืม
ดื่มได้หมด ดื่มใช่ดื่มได้หมดในปริมาณที่เหมาะสมแล้วกันอืมคือสุดท้ายแล้วทุกสิ่งอะครับมันกินได้หมดแหละ
อืม ใช่
ถ้าแบบสุดท้ายแล้วเรากินในปริมาณที่แบบมันพอเหมาะพอควรไม่มากเกินไป
อืม
อืม
ก็ อยากไปกินต่างน้ำแค่นั้นแหละพอ่
ใช แล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนอกจากน้ำอัดลมใช่ไหมมันก็จะมีเกลือแร่ที่แบบเวลานักวิ่งวิ่งกันเนี่ยหรือนักกีฬาก็ได้เขาจะชอบกินเกลือแร่กันหลายๆยี่ห้อเลยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีน้ำตาลอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าเดี๋ยวสมัยเนี้ยมันก็จะมีเกลือแร่ในประเภทที่แบบไม่มีน้ำตาลเกิดขึ้นมาค่อนข้างหลายแบรนด์ด้วยเช่นกัน
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ก็แนะนำอย่างนี้ค่ะถ้าวิ่ง easy อ่ะไม่จำเป็นจะต้องดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่ที่มีน้ำตาลสูงเพราะว่าร่างกายอาจจะไม่ได้ดึงแบบดึงน้ำตาลไปใช้เยอะขนาดนั้น
อืม อ่า เราวิ่ง easy คือมันก็ชิลๆสบายๆอยู่แล้วอะไม่ได้เปลืองพลังงานขนาดนั้นอ่ะเราอาจจะแบบเอาจริงๆวันวิ่ง
อืม ถูก
easy อ่ะถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะ เออกินน้ำเปล่าก็พอ
อืม
หรือถ้าแบบอยากกินเกลือแร่ก็ลองดูเป็นเกลือแร่ที่ไม่มีน้ำตาลก็จะดีกว่าครับ
อืม ใช่เพราะว่า
อืม
จากประสบการณ์เนาะเจก็ดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่ที่มีน้ำตาลอะทุกครั้งที่ซ้อม
อ่า อ่า
ติดต่อกันหลายๆเดือนอะก็มารู้ตัวอีกทีก็คือแอบบึบบับนะแอบแบบว่าตัวหนาขึ้นมีความแบบมีความเจ้าเนื้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ้วนขนาดนั้นหรอกแต่ว่าโอเคเราต้องมีการเวทน้ำหนักให้ดีว่าเออแบบอ่ะโอเคถ้าเราซ้อม
อ่า อ่า อืม
interval ใช้พลังงานสูง
อ่า
อะไรเงี้ยเอาก็ไปใช้อย่างนั้นไปดื่มแบบมีน้ำตาลได้เลย
ใช่ ถ้ารู้สึกแบบวันนั้นต้องใช้พลังงานเยอะจริงๆค่อยค่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ แล้วก็มาถึงเวลาแข่งขันบ้างอาหารที่ควรจะกินหรือไม่ควรจะกินในช่วงใกล้แข่งขัน
อ่า อ่า อ่า
อ่ะโอเคมันจะมีเรื่องของการโหลด carb ก่อนแข่งขันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นปกติของนักวิ่งหรือนักกีฬาอยู่แล้วมันจะต้องมีการโหลดพวกเนี้ยก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางนะที่ว่าที่เขาจะทำการแข่งขันแล้วกันถ้าแบบลง
อ่า เออ
full อย่างเงี้ยก็แน่นอนอาจจะต้องแผนการโหลดเป็นทั้ง week เลยด้วยซ้ำ
ใช่
ถ้า10โลก็อาจจะแบบโหลดวันเดียวก็พอ10โลไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่า บางคนลง
อืม
full ก็ โหลดก่อนล่วงหน้าแบบเกินวีคนะ2 อาทิตย์ก็มีนะ
ใช่ใช่เป็น week ใช่เพราะว่าคือเขาต้องใช้พลังงานเยอะกันอยู่แล้วอันเนี้ยมันก็ไม่ได้ผิดไม่ได้แปลกอะไรที่เขาจะจำเป็นต้องโหลดจริง
ใช่ อืม อาหารที่ไม่ควรจะทานเนาะก็คือ
ๆอ่า
ก่อนแข่งขันเนี่ยก็ไม่ควรพวกยำส้มตำอาหารแสลงต่างๆเออ
อ่า ที่มันจะทำให้เราจูดได้ หรือว่าแบบพวกจริงๆถ้าอย่างแบบเราเองเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราจะไม่กินผักในวันที่แบบก่อนแข่ง
อะไรที่เสี่ยง อ๋อ
คือเราจะไม่หาทำกินผักเด็ดขาดคือผักมันก็คืออาหารที่มีประโยชน์แต่ว่าอย่าก่อนแข่งเพราะว่ามันมีโอกาสสูงเหมือนกันที่วันแข่งเราจะมีอาการจุดๆได้ คือถ้าจูดก่อนแข่งเนี่ยมันไม่เป็นไรไงแต่เราก็บังคับไม่ให้มันไม่จูดตอนที่เราแข่งไม่ได้ไง
ไฟเบอร์ก็มีประสบการณ์มาแล้วกับ Amazing Marathon ไงที่กิน
อ่า
ผักไปแล้ว
อ๋อจูดจูดขึ้นมา
มัน มันไม่ได้จูแต่มันปวดขนลุกอะทั้ง race เลย
อ่า อ๋อที่เป็นคอนเทนต์ว่าทำไมต้องมีการกดจุด
เออ
<laughs> กดจุด
เออกดจุดห้ามขี้ <laughs> เอออย่างนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ควรกินผัก
<laughs> เอออะไรอย่างงี้ ใช่ อ่าใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกาแฟ
เออ ดีที่สุด
อันเนี้ยคือนักวิ่งส่วนใหญ่กินกาแฟดำก่อนวิ่งอยู่แล้วซึ่งเข้าใจได้ว่าคือพอกินแล้วเนี่ยคาเฟอีนมันจะมีส่งผลค่อนข้างดีกับประสิทธิภาพ
เออ
performance ในการวิ่งแต่มันจะมีบางคนครับที่
อ่า อืม
sensitive ต่อคาเฟอีน sensitive ต่อพวกกาแฟดำนี่แหละมันทำให้เกิดการจูดได้เหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่
บางคนกินแล้วก็จูดจูดเสร็จจูดเสร็จเลยอันนั้นก็โอเคแต่บางคนไปจูดใน
เออ
race ก็มีนะก็ต้องระวังกันด้วยอาจจะต้องลอง
อืม
test กันนิดนึง
เพราะฉะนั้นก็ ก่อนแข่งอย่ากินไฟเบอร์
ใช่
ระหว่างใกล้จะแข่งสมมุติว่าตื่นขึ้นมาก็อาจจะเป็นโหลด carb หรือโหลดเจลแล้วแต่ความสะดวกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าวิ่งระยะไกล21หรือ42ขึ้นไปก็พกเจลไปด้วย
อืมใช่ ใช่ ใช่
หนึ่งซองต่อ10กิโลประมาณ
ก็แล้วแต่การ plan แล้วกันว่าแต่ละคนมี
อืม
plan ยังไงแนะนำว่า
อ่า
ก็ plan ไปดีๆแล้วก็ซ้อมกินเจลก่อนด้วยไม่ใช่แบบวันแข่งปุ๊บเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนยี่ห้อเจลเนี่ย
ก็จูดได้เหมือนกันก็มีคนจูดมาแล้วนะคะใช่ค่ะก็ประมาณนี้สำหรับอาหาร
<laughs> ใช่ ใช่ อ่า
nutrition สำหรับนักวิ่งนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยอยากจะกินอาหารแบบไหนดีหรือว่าใกล้แข่งต้องกินอะไรยังไงห้ามกินอะไรยังไงนี่ก็เราก็ถือว่าเอาประสบการณ์ของเรามาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รู้กันค่ะ
อืม ใช่ โอเคครับ
โอเคคลิปหน้าหวังว่าจะมีขาตั้งนะคะ ไม่มีอยู่ดี โอเค วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน
<sighs>
EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย
ครับ